คุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกัน
จ้า
ไปรับยาช่อง 7 ค่ะ
เอาอุดรรถหมดยัง
เจ้าสิไปไสอยู่เนี่ย
เอาจิไปกรุงเทพฯ นี่
ไปหยังกรุงเทพฯ
หมอเขาบอกไปรับยาช่อง 7
คนหยังมาผู้น้อย
มันบ่ใหญ่
นั่น แต่มันหยังจะบ่ใหญ่
มันน้อย
น้อยๆ ก็มีลูก
หมาน้อยแต่คนเด้อ อันหนึ่งป่านล้านมันผู้เด้
นั่น
มึงเฒ่าปานนี้หน้ามึงยังใสอ่องตองอยู่เนาะ
มึงเบิ่งคักเหรอติว่าหน้ากูขาวกูเกลี้ยงนั่นน่ะ
เออ คักแล้ว หน้ามึงก็ขาวอีหลี แม่นมึงใส่อีหยังซั่นเด้
ว่ากูก็ใส่ครีมพู้นแล้ว
มึงใส่ครีมอีหยัง
ครีมหลอก
โอ้ย มื้อนี้มันคือฝนสิตกใช่ปะ
มันบ่แม่นฝนสิตก
มันก็ครึ้มคือกวนแต่เพิ่น
มันเป็นนำแว่นตาดำเจ้า
เหรอ
เป็นจั่งใดจะกล้าใส่แว่นตา
เอาก็ใส่แหละเนาะ อายคน บังอาย
อายเฮ็ดหยัง
อายตัวผู้ใดก็ว่าคือลิง
ยาย ยายจื้น ยายจื้น
เออ
ห่วย เขามีแนวสิถาม
ถามว่าจั่งใด
ถามเป็นภาษาไทยผู้เด้
เออ ถามมา ถามมา
เออ ทำไมนางสีดาถึงไม่กล้าเข้ากรุงเทพฯ
อ๋อ กลัวพระราม 4
ไหว
มึง เมื่อวานไปดูหมอมา หมอบอกว่าคนที่กูชอบอะ เขาก็ชอบกูเว้ย เอาเพื่อน ก็ดีแล้วไง ทำไมน่าเศร้าอ่ะ คนไหนวะ